มื้อเดียวนี่แหละ ไผว่าสองมื้อ
เจ้าตัวมา
บ้าติ
ไหนอ่ะเขามือเดียวกันนี้หรอ
เออ ทำงานตามใบสั่งเอาทั้งนี้คือบ่พันน่ะ
ไหน
ตั้งแต่เห็นไหม
แม่นเด้อ
เออ
พันมันหลุด
มันกี่รุด
ยังไง เออพัน
โอ้
พันมาเลยไหลมาเลยตอนหมุนมาเลยแม่พันมันบ่เห็นขอตอนเลยกู
เออบ่พันแต่ตัวนี้ก็พอนะเทิงๆก็พันแหน่
ตัวนี้ว่าพันร้องโซ่โซ่เลย เออพันลงมาหาปีกเลยพันตะกัวต่อไป
เฮ็ด
เออพอมัน ยังไงมันยัดไปพ่อละ
เออแล้วจับยัดขึ้นไป
เออพ่อเอาวาน
ซิลิโคนเนี่ย
ไหวมันบ่แม่นนี่มัน
บ่แม่นนี่เอามาซุบเขาก่อน
รู้หรอว่าเนี่ย แง่ออกมาเปลี่ยนสักวัน
ซุบโค้งเอาทั้งในทั้งก่อนแหม
พูดแง่ไว้ได้พอที่หมุน
เออ
พอที่หมุนใช่เร็ว อ๋อต้องแม่พอที่หมุนด้วย
ใส่เร็วพอ พอได้อยู่ เออเออเออนั่นแหละ
บ่แล้วได้อยู่เด้อผมแนวยังมุนว่าอยู่ละ มา
เดี๋ยวมาถอดปลั๊กอยู่เรื่อยเลย
สั่งแน่เลย วิธีหมุนเลย เออเดี๋ยวถอยหลังกลับไปขึ้นเลยคน
เออทุบใส่ท่อแล้วก็ค่อยดันขึ้นไป เร็ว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 หิวเข่าแล้ว
เดี๋ยวเขามา ดึงสายพวกออกซะก่อนนี่ ดึงเสียงหน่อยมันออกดึงออกเลยแม่
ดึงออกก่อนเออ
เว้ยว่าจะมึงแตก เออ
คอยคอย
โอ้ยเจ็บ
ติดเข็ม
ใช่แกบอกว่าที่เขาใช่ไหม จริงๆมึงบอกเขาเอากตอไปใส่เครื่องมือติดสอดต่อกัน ชัวร์
อันนี้คือแท่งกาว เดี๋ยวเราจะมาตอกกาวกันครับ ระเบิด เราจะมาระเบิดกาว เอาตอกตอกตอก เอาตอกตอกกดลงกดลง เออตอกเอาละเอ้ยหาเห็ดไร วิธีตอกกาวไหมครับ ปึ๊บ
อุ้ย
ดันดัน
โอ้ย นี่ไปใส่กูก็แม่นบ่
เข้าได้อยู่บ่
ไอ้ เขาต้องคางไว้เด้ พับยาวๆเฮ็ดเรียวๆเฮ็ดบุย สเปรย์
บีบแน่นๆ
ยายมันขี่กันยายมันเป็นคู่กันดีๆ จริงๆบ่พับก็ได้มันเป็นหัวนี่อยู่
เขาบ่ได้ที่บัด
เขาใหญ่พอบ่
ใหญ่โพด
เฮ็ดไปกลุ่มตะกัวมันหลุดเด้ เอาได้อยู่ ว่าเรา ให้มันลงไปแตะกับหัวทองแดงอ่ะ
คือบ่เข้าบ่ล่ะ
เอาเดี๋ยว มันต้องประสานเดี๋ยวถ้าก่อนค่อยต่อลงไปอีก เป็นถัง
มันคือหัว
ยังหัวเลย
เราวันหมุนหัวเลยแต่เราว่า
แม่นบ่
ยางดำเลยทั้งดุมเลย
ยังดำเลย
ยางดำบ่
ว่าถมขางอีกเด้มันจะถมอยู่ซ้ำนี้มันจะไหลอยู่ทั้งขาง ถมตีนมันอีก มันหากันแล้วบอกว่าเล็กกับหัวนั่น หัวเล็กกับหัว
จุกันแล้วบ่
ผมลงมาอีกดินหนึ่งผมดินผมกินเลย พยายามอย่าให้มันโบ
คือบ่เอาอัน ให้มันลงไปทางขางมาเลยบ่
ลงทางขางเนี่ยอะไรวะ
ไอ้อันนั้นมันน่ะ ทองแดง
บ่หรอกเนาะมันประสานหัวเด้มันบ่ได้ประสานขางเด้
มันก็สิบ่อมด้วยกัน
เอามันอมหัวกดปูดที่ผีได้ล่ะมันบ่ได้อมขางไปเด้ เพราะเวลามันเปียแล้วไง เฮ้ยเขาเฮ็ดจังซี่ล่ะ
เอาเทใส่
บักสายไงก็ให้ไปจูกันเลยสิ บ่ฝังซะก่อนยายมันฟิว ฝังกันอยู่ใส่ตะกัว ผมขางมัน
เอาแผ่นอันนี้ปิดหัวมันบ่
บ่เลยตะกัวว่างลงไง
แผ่นตะกั่วนี่ไหม
แผ่นตะกัวเอาลงแล้วก็เทมือเทแล้วก็ฟ้าปิดแล้วก็จุดไฟจุ่ม
เอาไงบ่เอาขวม
หงายแล้วเนาะมันเป็นฐานจังซี่คือกระทะเห็นไหม
เออ
ผมไม่ดี งั้นเอ็ดพูด
เนี่ย
เอาทางมันตกลงกันมานั่นละไปห้องตะกัวไปมันเป็นตะกัว
แล้วก็เทผงใส่
เทผงใส่แล้วก็ปิดฝาแล้วก็หากระดาษทิชชู่มันบอกกันว่าควรลงฝามัน
ใส่ผงใส่
นั่นเดี๋ยวนี่มันอยู่ในกล่อง
ใส่บ่มี
นั่นแน่อยู่ขาเจ้าเนี่ย
โอ้กี่เลย
เหี่ยไป ผมไม่ดี แม่มันจริงแม่มันหนีเนี่ยมึงนำมาข้างแยงมันแจกันบ่
เอาฝานี่ลงก่อน
เอาฝาตะกั่วน่ะลงก่อน
แล้วก็เอาผงเทใส่
ผงเทใส่แล้วเอาฝาปิดแล้วก็เอากระดาษมาจุด เอาบ่จุดก็ได้ แต่ว่ามันจะบ่ฟูลงหุ่นไหม มันจะบ่ทะลุลงลุ่มไหม มันจะขึ้นเทิงก่อน
เอาฝาปิด
เออ
บ่ปิดก็ได้บ่แม่นบ่
บ่ปิดก็ได้แต่ว่ามันจะบ่ค่อยอันนี้ความร้อนมันจะบ่นี่
มันสู้นี้
มันช่วงนี้จะบ่ดันลงนะ
บ่ใหม่บ่ใหม่เขาบ่ได้
บ่ละเนาะมันอย่างนี้มันควันซื่อๆ ปิดฝาไว้มันมีหยังอยู่นี่ เออเนี่ยมึงนำมาตะกัวกับเหล็กมันถึงมันบ่เหล็กกับอันนี้
ปิดฝาไว้
เออ นั่นแหละ เอาไว้แล้วใช่
ตะกัวมีเท่านี้บ่
มีทำมันละ
มีรถมีบ่
เออ
ไอ้ใช่เดียวเท่านี้
บ่มีเที่ยเดียว
อ่ะเอ้ยเมื่อกี้เองจะว่าไง
ที่มีตะกัวไหม
จะทำอะไรอีกไหม
อ๋อปลั๊กนะ
หมายถึง
เอาเลย
จะติดตู้อะ
ปลั๊กแล้วตู้นั้นก็คือสลับแก้สายนั่นนะมา
เออไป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 เจ้า
สำหรับแค่สาย
ได้ไหมมาอยู่ฟัง
มันสิลงถึงสมบ่
ถึงแล้วเนาะ
มันคือหน่อยแท้มือคือหน่อย
เขาไปมาจำมีละ
จุดเลยถิ่มลงไป
นั่น จุดอันนี้เอาให้ยาวๆไหม เอาไฟมึงอยู่ไหน ที่จริงบ่ต้องปิดก็ได้แต่ว่ามันขึ้นมันบ่ค่อยอยู่ อาจจะกลัวบ่หลาย
บ่เด้งออกบ่
บ่เด้งแล้วเนาะ มันบ่แห้งปานนั้นมันจะไหม้ไฟวู
นั่นแหละสุบุ้ม
มันมีน้ำมันพืช จุ่มลงมาเลย
เป็นสิ้นเลยเนาะ
อยู่ไสล่ะ
มันระเบิดด้วยก่อน
มันบ่ลงไป
บ่ได้จูดแล้วจังเอาลูกแง่ลงบ่ได้ไปเย็นนี่
เฮ้ยอย่างสู
จูดเลยเป็นไง
กูลองสีก็อะไรตัวเทียบมันเตะเนาะ
มัน
โอ้ยมันเฮ็ดยากโพดกับมึงเฮ็ดจังซี่ แม้มันจังสิไหม้ไปหวานมันเดา
เออ
เฮ็ดยากโพดมึงเฮ็ดจังซั่น
มันไหม้ไปบ่ฮอด หลุดอันนั้นก่อน ลงบ่
กูว่าบ่ได้กิน
น่ะหมดละ
ยี่สิว่าได้บ่ เอาถูกไป มีถูกด้วย
บ่มี มันบ่ลง
โอ้โห ก็ไปไกลเนี่ย
หมดแล้ว
ไปเห็นไหมไปเอาน้ำมันไหมไป กระดาษทิชชู่ จุดแล้วเป็นไฟแดงๆกับสีม่วงแหม่ เห็นเป็นทานแดงๆแหม่บ่ต้องเป็นจำเป็นต้องเป็นประกายไฟที่บ่ต้องเป็นไฟที่
เดี๋ยวมันควนอยู่ผมต้อง
มันก็เอาไม้มาเคี่ยมลงนี่เหรอ
หือ
เอาไม้มาเคี่ยมลงนี่เหรอ
เฮ้ย
เออว้าย
มันบ่ลง มันหมดแล้วนั่น หมดแล้วเอาออก นั่น
ควนอยู่ดิ
ควันอยู่สายเดียวนี่ส่ำนั้นบ่ติดดอก
เปิดฝามันออกละบาด
เขี่ยออกเขี่ยออก มันบ่ติดส่ำนั้น โอ้ย เอามือนั่นหยิบโลด
เออมันบ่เร็วปานนั้นดอกห่ามึงยิ้มมาตลอด เอาไปไกลปาก โอ้
มันหมดแล้วนั่น
ยิ้มมันลงมันหอดเออจังใส่มันก็ตีกันลงหอด
หมอมันต้องลุกพู้นเด้
อ๋อ แต่มีกล้วยมันกินอยู่มันจะมีแดงๆไม่ท่าแดงๆดี
มันบ่เป็นทานที่หรอ
โอ้ก็ใช้มันนี่เลย
เอาไหมมั้ง
คุมลง บ่ฮอด
โอ้ย
นี่
ฮะ
เอาลูกหมูมาเจียแล้วเก็บไฟใส่ดิ
มันไม่ได้ปิดฝาเลยพี่มันมีอันเดียวนะ ถ้าไม่ปิดฝาไม่ค่อยอยากเต็มเท่าไหร่ เพราะมันขึ้นข้างบนหมด
ก็เจียให้มันลงเจียไปใส่
คุม
จังสันโหลดไปยัง
ไม่มีฝาอะไร
มันมีฝาปิดแล้วก็ให้หย่อนฉนวนลงไปไง
เอาเขาไม่ได้ให้มาเหรอ
นี่ไงฝามันก็จุดลงฝานี่แหละ
ไม่บ่แม่นสนวนไหมบ่มีบ่
บอกแล้วเนาะฉนวนก็ไม่ให้ก็ให้มาแต่นี่แหละ
เออนั่นในห่อจังซั่นน่ะ
มันจะไหม้มือมึงแล้วบานนี่
พันไปเลย
ถ้ามีหลายอันแค่นี้นี่รอบเดียวเลยนี่
เออ พันคือสนวนของไฟนะ เออสู้แล้วก็ให้มันลงไปหั่นแหม แต่ว่าจุดอันนี้มันก็บ่ไหม
มันช้ามันบ่เร็ว
มันไม่ลงหรอกชนวนมัน
ไม่มันไม่ใช่ว่าเร็วมันเป็นแบบช้ามันไม่เหมือนพวก
อืม
นั่น
เบิดก่อน
เบิด
เคยเปิดฝาแล้วมันไม่ค่อยได้เต็ม
มันออก
นี่เรา มันต้องคืออยู่นั่นแม่อยู่โคราชก็เห็นมาเป็นลังมันเป็นจูเรียนนี่เห็นบ่
แตกไป
ได้ซ้ำได้ละ มันโผล่ลุมว่าซั่น
เฮ้บ่ออก
บ่
แล้วสายนี่แยงไปยัง
อะไรพี่
สาย
สายแยงไปแล้ว
ครั้งแรกเลยวะเนี่ย
ครั้งแรกเลยนี่
ครั้งแรกของไอ้อ้วน
ได้บ้านสยามพัฒน์อะทำยังไงพัน
จำโอม
เข็ม
แขมหัวใจ
ใช่
จำโอมมือมันหัวใจโอม
น้ำอม ทุบเลยทุบ
บ่มีหยังหรอก
สอนอีกแล้วเจ้าเดี๋ยวก่อนแม่
ทุบออก
เจ้าห่อนละบ่
เคลียร์ฝาหนอน เออมันแข็งแล้ว
โอ้จะไม่เคลียร์มาเคลียร์บอย
ย่านแห้งทีเดียวนี่
เดี๋ยวมันเย็นนะก่อนนิดหน่อย
โอ้ยแต่กลัวมันหลายอยู่
บ่แล้วมันสิบีอยู่จากกันที่
เออ
มันห่อนมันความห่อนก็จะกลัว
น้ำยิงกันปะ
พอแล้วพอแล้ว
ความห่อนก็จะกลัว เต็มอยู่
นี่นะให้มันตาย
เราจะบ่ทะลุก้น
ข้อยก็คิดว่า ตะกัวมีสำนั้นนี่
โอ้ยอมงามปันบ่จะไปคักกันแล้วเว้ย หัวมันซ้ำมันละ
ทางนั้นซ้ายโอ้ยใหม่ซ้ายไปแล้ว
โอ้ยมันก็มีแน่แล้วเนาะไฟเนาะเจ้าก็ว่าไป
ไขควงไหม
โซน
ไขควงจุ๊บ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 
ต้องฟังลงไปบอกเลิกตัวนี้
เออ เออยิ้มออกงัดออก
ทำไมเนี่ยนะ โอ้กูของเราเลย
โอ้ ไม่ใส่บัด
เสียงของเราอยู่
ไม่ซะ
มันลวงลงทางกลางซ้ายเนาะ
เออ คูดออกมา
บ่แล้ววางอันมันก็เป็นตะกัวเลย มันก็หมายจังซี่ล่ะพ่อ
เออ
เคลียร์ขี้ดินออกไปนี่
แต่ทองแดงมันเปื่อย
โตลงไปจังหน่อย ให้มันจมลงไปให้มันลงไปจังหน่อยก็ครบดินมันถม มันบ่แตกย้อนหรอกขี้ค่อยๆเป็นจังหวะตักตัก
ไม่ยางหิวบัด
หน่อยมันเป็นจังซี่เลยล่ะ อันนี้ยังว่าหน่อยตัวบักบังไฟใหญ่นี่ก็แม่นบ่บักเข้าไปเฮ็ดกาวอยู่โคราชก็แม่นบ่มันเส้นใหญ่
ใส่ทีละ
เท่านี้ปู
สองหลุม
ไปสองซอง
สองห่อโอ้แข็งมันโดนอีกแล้ว
เหนียวเนาะ
โอ้
ลูกยางมันบ่นี่หยังวะ
ลงอันนั้นยางห้องมันนะ
ยางมันทะลุไปบ่ มันก็บ่ไหม้นำกันมันหนีจาก
นี่ครับหลังจากเรา เดินท่อเดินสายเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาเข้าตู้ นี่ครับ สายมา เข้าลูกนี้นะครับเมน เบเกอร์40นะครับ 3P 40 แอมป์ เป็น เมนสำหรับเครื่อง ชาร์จรถยนต์นะครับ นี่ครับ เข้าเสร็จเรียบร้อย ตาลดำเทา3เฟสนะครับ อันนี้ นิวตัน เอ็น40 แอมป์ครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปดูข้างนอกทำข้างนอกต่อครับ